คลิปนี้มาตามกันต่อที่โมเมนต์ของน้องลิซ่าค่ะสำหรับการบินไปร่วมงาน Paris Fashion Week ที่สนามบินอินชอนค่ะ อย่างโมเมนต์นี้นะคะน่ารักมากเลย อันนี้จากคำแปลนะคะก็บอกว่ามีคนพูดภาษาไทยใส่น้องลิซ่าว่าสวยและน้องลิซ่าก็เขินค่ะ แล้วก็แฟนๆอยากให้น้องลิซ่าเนี่ยอัพรูปเซลฟี่หน่อย แต่ว่าน้องลิซ่ากลับถ่ายเซลฟี่กับพวกเรา แล้วก็ได้ยินภาษาไทยบอกว่ารักนะจุ๊บๆลิซ่าก็เลยยิ้มออกไปค่ะ แล้วก็บอกว่าตัวแสบออนไลน์แล้วโชว์แหวนใหญ่เลย แล้วก็บอกว่ารอ comeback เดือนพฤศจิกายนเจ้าตัวน้อยก็แอบเลย น่ารักมาก อันนี้จากคำแปลแม่แม่แฟนคลับนะคะ
โออาอา
แล้วก็จังหวะนี้ค่ะก็คือแฟนๆเนี่ยถามว่าลิซ่าเธอมีเงินซื้ออาหารให้พวกเราได้เท่าไหร่น้องลิซ่าก็บอกว่าอยากกินอะไรคะ
뭘 먹고 싶은데요?
그만할게요. 그만할게요. 네, 그만할게요. 네, 그만하겠습니다. 네, 그만할게요.
มีแฟนๆถามน้องลิซ่าว่าสั่งจอง iPhone 17 Pro ไว้แล้วได้รับแล้วใช่ไหมคะ และน้องลิซ่าก็ทำหน้ากรุ้มกริ่มแบบนี้จ้า
아이폰 사전 예약했어? 리사 받았겠지 그냥. 리사 나 무슨
แล้วทีนี้ค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่าโชว์มือถือให้กับแฟนๆใช่ปะแล้วก็วันนี้ค่ะได้ทราบมาว่าน้องลิซ่าก็คือมีการถอยรุ่น Pro Max สีน้ำเงินเข้มนะคะ หรือว่า Deep Blue สวยมากเหมาะกับน้องลิซ่าที่สุดก็คือเป็นวันเดียวกันกับที่พี่อลิสลง IG Story นั่นเองนะคะทุกคน แถมมีการเนียนขายของเก่งนะคะ หลังเคส เพราะว่าตอนแรกยังไม่มีสติกเกอร์ลาวแต่ว่าเอามาติดตอนไหนไม่รู้ค่ะ ว้างานนี้นะคะ สีน้ำเงินเข้มนี่ต้องขาดตลาดอีกแล้วเปล่าคะแอก็ว่าสีนี้คือเหมาะกับน้องลิซ่ามากๆนะ ดูแบบว่าสปัชแมงนะคะ เข้ากับบุคลิกและลิซ่าสุดๆไปเลย แบบว่าเป็นนักธุรกิจสาว ส่วนพี่อลิสก็น่าจะสีขาวค่ะ เพราะว่าไปซื้อด้วยกัน ต่อมาค่ะน่ารักมากมายนะคะ อันนี้แม่จีนคนนี้ไปเจอน้องลิซ่าน่ารักมาก นอกจากจะพูดไทยกับน้องลิซ่าแล้วนะคะ ก็ยังมีการเขียนจดหมายเป็นภาษาไทยให้ด้วย เอ็นดูสุดๆไปเลย ซึ่งในนี้ที่พี่เขาเขียนเป็นภาษาไทยถึงน้องลิซ่าก็บอกประมาณว่า ตลอดปีนี้ฉันได้เห็นลิซ่าทำหลายๆ อย่างที่ทำให้ฉันภูมิใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นออกอัลบั้มใหม่ลองเล่นการแสดงหรือว่าขึ้นเวทีใหญ่ที่โคเชล่าทุกครั้งฉันก็รู้สึกว่านี่แหละคือคนที่ฉันรัก ถึงงานจะยุ่งแค่ไหนก็ตามอย่าลืมพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆและดูแลตัวเองด้วยนะลิสทำได้ดีมากแล้วไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองนะ ไม่ว่าลิสจะอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไร ฉันก็จะคอยอยู่ข้างๆ และสนับสนุนเสมอจะรอดูลุคใน Paris Fashion Week นะลิสมักจะทำให้ประทับใจทุกครั้งอยู่แล้วเดินทางปลอดภัยนะ ฉันรักคุณตัวใหญ่มากค่ะ โอ้ยน่ารักเพื่อนๆนี่พี่เขาอุตส่าห์เขียนมานะคะ ยาวมากเลย แล้วก็ใช้คำว่าลิสแล้วก็ประทับใจ มากๆค่ะ ตรงที่บอกว่าไม่ต้องกดดันตัวเองนะน่ารักมากมายค่ะเรียกได้ว่าพี่เขาคือผู้แทนใจแม่ๆแฟนคลับดินดี้ไปแล้วนะคะเต้าลิทำในจุดที่น้องลิซ่าเนี่ยคิดว่าดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับตัวเองก็พอไม่ต้องกดดันอะไรมากมายนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยยังไงยังไงก็มองว่าน้องลิซ่านี่คือดีที่สุดค่ะนี่คือเป็นกำลังใจนะคะก่อนงานปารีสแฟชั่นวีคนั่นเองน่ารักมากมายค่ะต่อมาค่ะอีกหนึ่งคำแปลแล้วกันนะคะเพื่อนๆซึ่งคลิปก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอไปแล้วแต่ว่ามันก็จะมีคำแปลหลากหลายเวอร์อย่างโมเมนต์ที่น้องลิซ่าเนี่ยค่ะเลี่ยง spoil พี่ๆแฟนคลับถามเรื่อง comeback พฤศจิกายนแฟนคลับก็บอกลิซ่าย่าฉันตั้งตารอ comeback เดือนพฤศจิกายนนี้นะน้องลิซ่าก็บอกทำไมถึงเป็นเดือนพฤศจิกายนล่ะคะแฟนคลับก็บอกว่าคุณจะ comeback เดือนพฤศจิกายนไงและเต้าลิก็คือหัวเราะนะคะแล้วก็ทำท่าเหมือนดึงปกเสื้อโค้ทมาปิดหน้านั่นเองค่ะเอ็นดู และน้องลิซ่าของเรานะคะก็น่ารักกับแฟนๆมากๆมีการเซลฟี่มีการเม้ามอยกับแฟนๆตลอดแล้วก็รับจดหมายแฟนๆตลอดทางอันนี้ก็เป็นโมเมนต์ที่สนามบินรอติดตามลูกปังๆของเต้าลิสกันได้เลยนะคะสำหรับปารีสแฟชั่นวีคกิมมิคเก็บตกเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าทราบเพิ่มเติมก็จะนำมาเม้ามอยเป็นการต่อไปค่ะ